สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้แควนจะพาเด็กๆเข้าไปทัวร์ในโรงเรียนชาญรัตน์วิทยา ตามแควนไปดูกันเลยค่ะเด็กๆ ตอนนี้แควนได้พาเข้ามาภายในบริเวณโรงเรียนแล้ว เดี๋ยวจะพาไปรับเพื่อนๆ ทางด้านนู้นกันนะคะ เด็กๆเริ่มมาโรงเรียนกันแล้ว
ค่ะ เช้าวันสวัสดีค่ะครูอ้อม อ่าครูอ้อมนะคะ ก็มาทำหน้าที่รับนักเรียนในเช้าวันจันทร์ทุกๆวันนะคะ อันนี้รถโรงเรียนของเรานะคะ นักเรียนกำลังมา สวัสดีค่ะ ในทุกๆเช้านะคะ เด็กๆก็จะมาขึ้นและลงรถ ตรงนี้นะคะ สวัสดีครับ แล้วก็จะเดินเข้าโรงเรียน ไปสแกนมือ แล้วก็จะเดิน เข้าไปในตัวอาคาร เด็กๆกำลัง
โอเค โอเค
ทำอะไรกันอยู่นะ
มาเป็นเพื่อนด้วย
เด็กๆกำลังทำอะไรกันอยู่ลูก ดื่มนมเหรอคะ ดื่มทุกเช้าไหมเอ่ย อร่อยไหม เอ๋ไหนดูดให้ดูหน่อย โอ้เต็มที่เลย เต็มที่เลย อร่อยไหมคะ
หลังจากเสร็จกิจกรรมตอนเช้านะคะ ตอนนี้เด็กๆก็กำลังทยอยขึ้นบนอาคาร
อ่า ตอนนี้นะคะแควนกำลังพาเด็กๆขึ้นบนอาคารนะคะ อ่า นี่เราจะเริ่มกันที่ชั้นสองเลยค่ะ และห้องแรกของเราก็คือห้องนี้นะคะ หนึ่งทับหนึ่ง เดี๋ยวเราเข้าไปดูการเรียนการสอนของ หนึ่งทับหนึ่ง กันค่ะ
ขับรถตู้คันหรูเลยหรูหราหมาเห่า เออออกจากที่ไหน ออกจากอู่นี่แสดงว่าต้องเอารถไปทำอะไร เอาไปซ่อมโอเค ไปที่บ้าน ใน ซอยบ้านต้องอยู่ในซอยบางพระครู ซอยบ้านคุณปู่ก็ชื่อซอยบางพระครู
หลังจากเด็กๆได้เรียนเรื่องราวต่างๆไปแล้ว ก็ถึงเวลาที่เด็กๆต้องทำแบบฝึกหัดแล้วค่ะ ดูสิทุกคนตั้งใจทำกันมากเลย เราไปดูการเรียนการสอนของห้องถัดไปกันค่ะ
ขั้นแรก
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตนะคะ
เรียนขออนุญาตนะขั้นแรกเขาบอกว่าซื้อนม ซื้อนมหวานมาสี่อ่ะเนี่ยสี่กล่องอันนี้คือนมหวานนะคะ
เรียนอะไรอยู่คะเนี่ย เรียนเลขเหรอคะ
อ่ะเสร็จแล้วซื้อนมจืดเขาบอกซื้อนมจืดมามากกว่าอ่ะคุณยังใส่เครื่องหมายนี้นะ ซื้อนมจืดเพราะมันมากกว่านมจืดสาม ทางปอนบอกว่ายังไม่ทำ
มาดูห้องถัดไปกันค่ะ
ตรงนี้กำลังเรียนอะไรกันอยู่นะไปดูกัน ขออนุญาตนะคะ
น้องๆ วันนี้มาเรียนภาษาไทยกันค่ะ คลิปนี้ขอนำเสนอเรื่อง
เรียนอะไรกันอยู่คะเนี่ย
มาตราตัวสะกด
โอ
ที่ตรงตาม้มาตรา
เรื่องอะไรคะเรื่องอะไรลูกบอก
และไม่ตรงตาม
เรียนเรื่องอะไร ลูกเรียนเรื่องอะไร
มาตราตัวสะกดคืออะไร
มาตราตัวสะกดใช่ไหม
ก็คือ
อ่ามีกี่ประเภทดูด้วยนะแต่ละประเภทเป็นอย่างไรต้องดูนะคะ
พยัญชนะที่อยู่ท้ายพยางค์หรือคำ จะมีเสียงประสมเข้ากับสระ มีทั้งหมดแปดมาตราค่ะ
โอ้ ขออนุญาตค่ะ
ใบทองก็ลืมลืมลืมสองหนึ่งสอง สองสามหก
โอ้ห้องนี้กำลังร้องเพลงกันอยู่เลย
เก่งมากค่ะ
ค่ะ โอ้ เรียนอะไรกันอยู่เอ่ย อันนี้ซ่าล่ะคะ
September, October, November, December. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December.
ดูห้องนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตค่ะ
ข้อสอ ง หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด ตรวจด้วยค่ะ ข้อสาม หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ข้อสี่ช่วยหน่อยเร็วหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้าไม่ต้องเคาะเร็ว ข้อห้า
เรามาดูแบบฝึกหัดกันเลย อ่ะ เรามาดูแบบฝึกหัดบทที่สี่กันเลยนะคะ อ่ะเปิดเลยลูก เปิดเองเลยค่ะ
เรียนอะไรอยู่คะลูก
หน้าสี่สิบนะคะ เราจะดูหน้าสี่สิบกัน
สระอีสระอีอันนี้คือรูปสระ ฉะนั้นแล้วคำเนี้ยสองคำเนี้ยเป็นคำพ้องรูปหรือพ้องเสียง พ้องรูปพ้องรูป
ขออนุญาตค่ะ อุ้ยน่ารัก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตนะคะ เรียนวิชาอะไรอยู่คะลูก วิทยาศาสตร์ เรียนเรื่องอะไรคะ อืมโอเค ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยนะคะ
อ่า สิบเอ็ดล้านนะคะนักเรียนลบด้วย
อ่า ตอนนี้ขึ้นมาชั้นสี่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ในชั่วโมงคาบเช้าที่เด็กๆกำลังเรียนกันอยู่ ขออนุญาตนะคะ
สามประเภทคำพ้องที่หนึ่งคือพ้อง พ้องคู่คำพ้องที่สองคือพ้อง
อันนี้เด็กๆกำลังเรียนหนังสือกันอยู่นะคะ
ถ้าใครตัดไม่เป็นการตัดก็คือการหารเข้าใจนั่นเองใช้แม่ใดแม่หนึ่งมาตัดตัวเศษและตัวส่วนให้
ขออนุญาตนะคะ
นะครับดังนั้นการหารเศษส่วนอ่ะตัดได้นะครับใครจะตัดวันนี้พรใช้หน้าอะไร หน้าสามว่ามาสามคูณอะไรได้สาม เออสามคูณอะไรได้สิบห้า
อ่า ห้องต่อไปมาดูกันค่ะ
เลือกเลยนะคะ
ขออนุญาตนะคะ
ว่าเราอ่ะจะจะวาดภาพเอ่อครอบครัวไหน เช่นครอบครัว ครอบครัวของชาวเอเชีย หรือว่าครอบครัวของตะวันตกเนี่ย
กำลังเรียนวิชาอะไรอยู่คะลูก
เลือกมาเพียงอะไรคะลูก
กำลังเรียนวิชาอะไรอยู่คะ
เลือกมาเพียงหนึ่งครอบครัวในห้าครอบครัวนี้เข้าใจยัง
วิทยาศาสตร์
คนที่ไม่ได้ฟังครูนุชเลมอนกับครูเข้าใจไหมลูก ให้เลือกมาหนึ่งภาพวาดภาพระบายสีลงไป
อ่า ไปต่อนะคะ
เดี๋ยวลองดูสิใครครูวาดเก่งนะ
Excuse me อ๋อ กำลังเรียนกับ teacher อยู่เลย
Day. All right, guys. We have the word I, me, me, you, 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 him.
ขออนุญาตค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ เรียนวิชาอะไรอยู่เอ่ย บกไม้บกมือทักทายกล้องหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตค่ะ อุ้ยน่ารักจังเลย สวัสดีค่ะ เรียนวิชาอะไรอยู่คะ อ่า ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะ
อ่ะคราวนี้เมื่อนักเรียนวางเส้นกระดาษแบบนี้แล้วนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งให้วัด จุดกึ่งกลางที่กูเกิลวัดไว้สองเซนนี้ ขึ้นมาสองเซนขึ้นมาแบบนี้สองเซน ใช้ไม้บรรทัดวัดนะคะสองเซน ตีเส้นขึ้นมาสองเซนติเมตร เส้นกึ่งกลางนี้นะ ได้ไหม ใครที่ยังตีกรอบไม่เสร็จตีอันนี้ก่อนนะ สองเซนขึ้นมาก่อน ทีนี้ให้นักเรียนสังเกตจุดด้านนี้ ให้ไม้บรรทัดโยงเส้นนะคะ จากแบ่งครึ่งตรงนี้ เราจะลากมาอย่างนี้ ลากตามจุดนะ ลากตามจุดขึ้นมา
ครับ ได้แสดงเรื่องเกี่ยวกับสัตว์นะครับ ผมจะแสดงเรื่องกระต่ายกับเต่านะครับ ผมรับบทเป็นเต่านะครับ
เราไม่บอกชื่อ
สวัสดีครับ ผมชื่อว่าพจน์รับบทเป็นเสือครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อจินนี่รับบทเป็นกระต่ายค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อทิวครับ รับบทเป็นช้างครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนัตโตะครับ รับบทเป็นสิงโตครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อฟ้าใสรับบทเป็นกวางค่ะ
เก็บมา
สวัสดีค่ะ หนูชื่อใบภูรับบทเป็นนกค่ะ
โอ๊ยเจ้าเต่าเดินช้าขนาดนี้ ชาติหน้าเองจะถึงบ้านเองไหมเนี่ย
ข้าเดินแบบนี้ทุกวัน ข้าก็ถึงบ้านทุกวัน
อ้าวแน่จริงมาแข่งวิ่งกันไหมล่ะ
ก็มาสิ ข้าไม่กลัวคนอย่างเจ้าหรอก
วันต่อมา หนึ่งสองสามเริ่มได้ อ่ะข้าให้เอ็งเริ่มก่อนเลย เจ้าเต่ายังเดินช้าขนาดนั้นนอนพักสักหน่อยดีกว่า เต่าเป็นผู้ชนะ
เคยเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาไปเมื่อชั้นป หนึ่ง และชั้นป สอง กันไปบ้างแล้ว วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ทางรัฐบาลได้ประกาศให้เป็นวันหยุด เพื่อให้พุทธศาสนิกชนชาวไทยได้
I go and play. I meet new friends. I meet new friends. And we all say. And we Say hello, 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 hello. What's your name? What's your name? Nice to meet you. Nice to meet you. Do you wanna play? Do you wanna play?
เมื่อกี้บอกใช่ไหมเจ้าตัวเล็กๆใช่ไหมมันถูกดูดขึ้นไปใช่ไหมลูก มันดูดขึ้นไปแล้วมันก็ไปที่กิ่งที่หนึ่งแยกมากิ่งนี้ แยกไปกิ่งข้างบน ขึ้นไป ขึ้นไป แล้วก็ไปเรื่อยๆ ถูกต้องเก่งมากนะคะ เขาจะไปถึงใบไม้
นี่นะคะ ได้เวลาที่เด็กๆกำลังรับประทานอาหาร เวลาเด็กๆรับประทานอาหารเราก็มีฉากกั้นแบบนี้เอาไว้ โอ้ อร่อยไหมคะ หันมาตอบคุณครูหน่อยแล้ว อร่อยไหมลูก เออ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ อี พี นี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะเด็กๆ แล้วเดี๋ยวเรามามาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า อย่าลืมติดตามช่องของชาญรัตน์วิทยาด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ